สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่ทุกท่านนะครับเนาะแต่ยังกินข้าวแลงกันเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจพี่น้องเฮาทุกท่านนะครับ ผมบ่ได้มาทักทายพี่น้องทางคลิปทางโซเชียลนานแล้วนะครับเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้มื้อนี้ครับก็ได้เข้ามา เดี๋ยวมาทักทายน้องๆ ที่อยู่นำผมที่ผมดูแลอยู่นะครับ ทางบุญก็เป็นแจ็คน้องแขวะนะครับแจ็คน้องแขวะซูมไปนะฮะแจ็คน้องแขวะแจ็คทักทายหน่อย ยกมือทักทายหน่อย
ครับสวัสดีครับ
เออยังอยู่นะครับแจ็คน้องแขวะ
อ่ะ
ส่วนโอ้ตะ
ครับผม
ตะเออทีนี้เออเป็นไหนสบายดีไอ้ผมค่อยจะมีเวลามาเด่นน้ำเลย
ไอดีครับ ครับไอไอผมอยากจะขอบคุณไอครับ
เออขอบคุณเรื่องอย่าง
ไอ ผมมาอยู่นี่
ลองมาดูใกล้ๆดิเดี๋ยวเออ
มาอยู่นี่กับไอผมรู้สึกว่าผม
ถอดหมวก
ผมได้สิ่งดี
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นน้องลุกขึ้นเอาว่าว่าเอา ว่า
ผมได้แต่สิ่งดีๆมากครับ
อ่า
มาผมมามือแรกผมจำได้เลยว่าไอ ให้ผมทุกอย่างแม้แต่เสื้อผ้าผมยังมีสูทเดียวครับ
อ๋อมาเสื้อผ้าก็มีชุดเดียวอ่า
แม่น เราทุกเราผมมาเนี่ยจอยจอย
อ่า
คือว่าชีวิตขาดเทั้งขาดความอบอุ่นแล้วก็เทั้งขาดอ่าเกี่ยวกับการอยู่การกิน
อ่า
พอมาอยู่กับอ้ายเบิ่งติล่ะ
อืม
อ้ายให้ผมออกกำลังกายมื้อละเท่าใดจักรอบจักรอบแล่นให้แล่นให้ออกกำลังกายให้
อืม อืม
ดูแลควายดูแลไก่
ชีวิตที่ผ่านมาเป็นยังไงก่อนชีวิตมากับยาเสพติดบ่เกี่ยวของเขาอ่า
แม่นครับ
ตะกี้เป็นยังไงสูบมาอยู่บ่
แม่นครับแต่กี้สูบมาทั้งทั้งสูบทั้งขายครับ
อ่า
ทั้งสูบทั้งขายแล้วก็หลังๆมาจะเป็นผู้ป่วยผู้เสพครับ
อืม
แม่นพอมาเป็นผู้ป่วยกับติดยาก็คือผู้เสพ
อืม
พอเขาผู้เสพปุ๊บผมก็สูบมื้อละยี่สิบถึงสามสิบเม็ด
สูบมือละเศร้าถึงสามสิบเมตร
แม่น หลายสุดนั่น เอ่อเกือบเจ็ดสิบเม็ดต่อมื้อ
เกือบเจ็ดสิบเมตรต่อมือ
แม่นครับ
แล้วตอนนี้ณเวลานี้มาอยู่กับไอ้จอนนี่จักเดือนแล้ว
สี่เข้าห้าเดือนครับ
สี่เข้าห้าเดือนเป็นไงสภาพร่างกายแข็งแรงดีเนาะ
ครับผมก็ แข็งแรงดีครับ อ้ายแม่ผมก็ยังฝากขอบคุณอ้ายเลยครับกับพ่อผม
อ่า อ่าไอ้กำลังให้กำลังใจให้เออ
ครับ แม่กับพ่อก็ฝากขอบคุณว่าเอ่อได้ลูกชายกลับมา
แม่นบ่
แม่นครับอ่าเดี๋ยวผมให้เบิ่งแชทก็ได้แม่นอีหลีเลยเขาบอกว่าฝากขอบตอนแรกเขาสิมาฝากนำอ้ายจอนนี่แหละแต่บัดนี้ผมมาเองก่อน
อ่า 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 อ่า
เพราะว่าผมก็เบิ่งติดตามอ้ายในโซเชียลในหยังอ้ายก็ให้ เอ่อคนที่มาเลิกยาอยู่นี่หลายแล้ว
อ่ากล้องให้เห็นหน้าไอ้เพิ่นเนี่ยเอายืนเออเมื่อยืนนี่ก็ได้อ่า
คนที่มาเลิกยาอยู่นี่หลายแล้ว
อืม
ผมก็เลยมาลองเบิ่งมันก็แม่นความอีหลีครับอ้าย
อืม อืม
อ้ายเอาอยู่อีหลีครับ
เอาอยู่เนาะ
แม่นครับ
อ่า
ก็ขอบคุณอ้ายอีกเทื่อนึงครับอ้ายขอบคุณครั้บ
โอ ว่ายังว่ายังน้องหลา
ขอบคุณครับอ้าย
ผมฟังสิ่งหนึ่งเด้อน้องหลาเด้อ
ครับขอกอดนะครับอ้าย
อ่า
ครับ
จริงๆแล้วอ้ายบ่ได้มีหยังดอก สิ่งที่อ้ายมีอยู่ตลอดก็คือกำลังใจให้กับพี่กับน้อง
ครับ
ทุกๆคนที่ผ่านมาในชีวิต
ครับผม
สิ่งที่อ้ายยึดมั่นตลอดก็คือการคิดดีทำดีการซอยเหลือพี่น้องเฮา
ครับอ้าย ครับ
ให้โอกาสคน สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนซอยเหลือคนอย่างเช่นมึง
ครับ
มึงเป็นไผก็บ่ฮู้กูบ่ได้มีมึงบ่ได้มีคุณสมบัติในส่วนขององค์กรในการทางธุรกิจกูเลย
ครับ
กูรับมึงโดยบ่มีข้อแม้กูรับมึงโดยบ่มีคำถามตั้งคำถามกับมึงเลย
แม่นครับ
สิ่งที่กูรับมึงก็กูแค่ว่าอยากจะให้คนคนหนึ่งกลับคืนสู่สังคมดีๆ
ครับ
สี่เดือนที่ผ่านมา มึงกลับมึงละแน่นตึกเลยอ่า
แข็งแรงดีครับแน่นแล้วก็ครับผมครับ
เออเลิกยาได้อ้ายดีใจอย่างน้อยๆก็คือเฮ็ดให้ ให้ครอบครัวหนึ่งเขามีความสุขเฮ็ดให้คนคนหนึ่ง
แม่นครับ
ในสังคม มันกลับคืนสู่สังคมที่สวยงามอ้ายบ่ได้คิดหยังหลายข้าวน้ำก็เป็นเงินกูซื้อให้มึงกิน
ครับผม ครับ ครับอ้าย
เงินกูให้ใช้
ครับอ้าย
มือถือกูก็ซื้อให้เออขอให้เป็นคนดี
ครับขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณที่ยืนอยู่เคียงข้างอ้าย
ครับผมขอบคุณครับ
นะในวันที่กูอ่อนแอในวันที่กูล้มพวกมึงก็เป็นกำลังใจให้กู
ครับผม ครับ
ขอบ่แปลกที่วันหนึ่งที่กูเคยให้ความรักกับคน ให้โอกาสกับเพื่อนมนุษย์
ครับ
มื้อหนึ่งกูล้มมึงก็บ่ถิ่มกูมึงให้กำลังใจกู สักมื้อหนึ่งกูยืนได้ยืนสง่านะกูก็สิสร้างความคุณงามความดีต่อไป นี่ครับตะน้องนุ่งผมก็บ่จักดอกว่าคนบ้านใด ให้กำลังใจโดยบ่มีข้อแม้ให้ชีวิตโดยบ่มีคำถาม ให้ความอบอุ่นให้การดูแลจนบำบัดรักษาสูบสูบมามื้อละเจ็ดสิบเม็ดสามสิบเม็ดจนทุกมื้อนี้ขยันทำงานดูแลควายตัดยงตัดหญ้า ครับมื้อนี้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนเช่นกันหลายๆคนมีความท้อหลายๆคนเจอปัญหาวิกฤตของชีวิตหลายๆคนเจออุปสรรคปัญหาของชีวิต เฮ้ยแจ็คอย่าเพิ่งเสียงดังอ่า อย่าเพิ่งเสียงดังเงียบๆหลายๆคนที่กำลังท้อมีปัญหาชีวิตนะครับกะ ให้ตั้งมั่นตั้งสติเบิ่งไอ้จอนี่เป็นตัวอย่าง ผม ลางเทื่อผมอาจเคยคิดสั้นนะครับแต่กะมาคิดเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า สังคมก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยให้โอกาสให้กำลังใจพวกเฮานะครับขอคิดขอแค่อย่างเดียวก็คือ คิดดีทำดีไม่ไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่นไม่ไปสร้างปัญหาให้กับผู้อื่นและครอบครัวนะครับผมกับผู้หนึ่งที่สร้าง กำลังใจให้ทุกคนมาโดยตลอดและซอยเหลือพี่น้องเข้ามาโดยตลอดอ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาทักทายพี่น้องอย่างเป็นทางการในรอบหลายเดือนที่ผมห่างหายไปต่อจากนี้ไปผมสิมาส่งรอยยิ้มส่งกำลังใจให้พี่น้องเข้าผ่านทางโซเชียลผมนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมผมกุศลผลบุญที่ผมสร้างมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือผมขอให้ทุกท่านที่ติดตามผมให้กำลังใจผมให้อยู่ดีมีแห้งด้วยครับเด้อลำลำรวยๆนะครับขอผ่านมาอุบลราชธานีแวะมากินข้าวแวะจอนนี่นะครับและก็ร้านอาหารญี่ปุ่นผมเปิดใหม่นะครับฝากขอบคุณที่ซื้อสินค้าออนไลน์ปลาสมแหนมซี่โครงทอดหรืออื่นๆไส้กรอกอีสานอุดหนุนภรรยาผมครับผมจะตั้งมั่นคุณงามความดีทำสิ่งดีๆต่อๆไปนะครับขอทุกท่านโชคดีครับตาบดีล่าเพิ่น
ครับสวัสดีครับ
ขอให้มึงโชคดีคือกันเป็นกำลังใจให้แจ็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณ